วันนี้หลบฝนเพื่อนหลบฝนที่บ้านสำโรงตำบลนาดีเนาะ ฝนตกหนักมากตอนช่วงบ่าย3 โมงเวลาบ่าย3 โมงเนาะ แถวตำบลนาดี ตกหนักมากไปต่อไม่ได้เพื่อนหลบตรงนี้ก่อน ศาลาริมทางเนาะมืดมากเลยมองไม่ค่อยเห็นหรอก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาจากเมืองเพื่อนต้องหลบฝนข้างทางก่อน ที่กัดตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์ ฟ้าครึ้มเนาะฝนตกหนัก โอ้เมฆดำมากเลยมืด เมฆดำมืดเลยเพื่อนมองอะไรไม่เห็นเลยนี่ ตกหนักจริงๆเนาะ ไม่รู้จะตกนานแค่ไหนมืดมากเลย โอ้ นึกว่าจะกลับบ้านทันเนาะไม่ทันเนาะ เกือบทันแล้วฝนตกก่อน <laughs> ยังดีที่มาหลบฝนทันตรงนี้ สี่แยก บ้าน สำโรง บ้านเซม ไปทางซ้ายไปบ้านโคกวัดไปบ้านโคกพระเนาะ ถ้าไปตรงก็ไปทางเส้นถนนหมายเลข214ไปออกถนนเส้นสี่เลนเนาะสุรินทร์จอมพระถ้าไปตรง เลี้ยวขวาไปทางตัวเมืองสุรินทร์ได้เหมือนกันเส้นเล็กๆเนาะ ไปทางทิศตะวันตก ไปทางบ้านอาลอตำบลนาดีเนาะ ออกทาง ถนนเส้นสุรินทร์จอมพระเหมือนกันแต่ว่าเป็นถนน2 เลนถ้าไปตรงเนาะ ไปทางทิศตะวันตก เราอยู่ข้างๆวัด แถวตำบลนาดีเพื่อน มองเห็นหรือเปล่าเนาะ <laughs> มืดจังเลยนี่ ยังมีคนขี่รถตากฝนอยู่ โอ้ เขามียางกันฝน <laughs> ไปแล้ว <laughs> นั่น ไปเยอะ วันนี้ไม่ได้เตรียมยางกันฝนมาก็เลยไม่ไป <laughs> โอ้อย่าตกถึงค่ำเด้อ <laughs> ให้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงพอถ้าตก <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ทานข้าวเย็น บ้านอยู่อีกไกลหลายกิโลนี่ประมาณ 5-6 กิโล ก็ฝั่งซ้ายมือฝั่งข้างหลังเป็นวัดนะนี่ กำแพงวัด นั่น มีคนตากฝนไปอยู่ ไปแล้ว <laughs> เอาไปไกล โอ้ ฝนตกที่ตำบลนาดีวันนี้ อำเภอเมืองสุรินทร์ ไม่กล้าออกไปข้างนอกเพราะมันกลัวฝนไปถ่ายได้แค่เฉียงเฉียง ถ่ายได้แค่มุมๆนิดนึง พอได้เห็นเนาะว่าตก หนักขนาดไหน ฟ้ามืดขนาดไหนเนาะ อ๋อ ขี่ตากฝนเลยแยกกันคนละทาง <laughs> พากันมาจากไหนเนาะ น้ำก็ท่วมแล้วอ่ะ โอ้ย ถ่ายตรงไหนหรอก เดินไปยังไงเนาะนี่ โอ้ เดินลุยน้ำเลยเพื่อน <laughs> ฮะ